โรงเรียนบ้านวังอ้ายคง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิ เขตสาม บริหารงานโดย นายรังสรรค์งูทิพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังอ้ายคง ประวัติโรงเรียนโดยย่อ โรงเรียนบ้านวังอ้ายคง เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่ หมู่ที่ หก บ้านวังอ้ายคง ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด การก่อสร้างในตอนแรกยังไม่มีอาคารเรียน จึงได้อาศัยศาลาของสำนักสงฆ์วังอ้ายคง เป็นที่เรียน เปิดการเรียนการสอนครั้งแรก ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีจำนวนนักเรียน หกสิบ คน สอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สี่ ต่อมาศึกษาธิการอำเภอบำเหน็จนรงค์ได้ร่วมมือกับผู้ใหญ่บ้านและกรรมการหมู่บ้าน ได้จับจองที่ว่างเปล่า เพื่อใช้เป็นที่สร้างโรงเรียน จำนวน สามสิบเอ็ด ไร่ สองงาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา ทางราชการได้จัดสรรงบประมาณต่างๆ มาให้โรงเรียนจึงพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ให้เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนายรังสรรค์งูทิพย์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี วินัยเด่น เน้นคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาเป็นดวงแก้วของคน อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านวังอ้ายคง รักการออม เอกลักษณ์โรงเรียนบ้านวังอ้ายคง วิชาเด่น เน้นประหยัด วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านวังอ้ายคง มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีความสมดุล ทั้งทางด้านร่างกาย ความรู้คู่คุณธรรม มีจิตสำนึกความเป็นไทย รักท้องถิ่น แสวงหาความรู้ อยู่อย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะพื้นฐาน ด้านการใช้ภาษาสื่อสาร ทักษะการคิด การแก้ปัญหา การใช้สื่อเทคโนโลยี ยึดมั่นในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จำนวนบุคลากร ครูประจำการ จำนวน สิบสอง คน พนักงานราชการ จำนวน หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยง จำนวน หนึ่ง คน ครูธุรการ จำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โครงการที่ประสบผลสำเร็จ โครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และอีกหลายๆโครงการ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ กีฬาเครือข่าย เข้าค่ายลูกเสือ เทศกาลดอกกระเจียว โครงการประชาธิปไตย เยี่ยมบ้าน วันขึ้นปีใหม่ วันเด็ก วันแม่ และวันครู และนี่คือความสำเร็จทางด้านการศึกษา วิชาการ และกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนบ้านวังอ้ายคง ที่เน้นการพัฒนาทั้งบุคลากร นักเรียนให้เป็นที่ประจักษ์สืบต่อไป